ห่วย คือมิดคือมีแท้ มีผู้ใดอยู่บ่น้อ บุคคลภายนอกห้ามเข้า ตายกูตั้งสิได้เข้าบ่ท่าน แม่นผู้ใดล่ะกวาดใบไม้ยุ่น พ่อใหญ่
อ้าวผู้ใดอ่ะ
พ่อใหญ่ โอ้ยมาให้ถามแน่
ว่าไหนยาย
คือหยังคือมิดคือมีแต่ว่ามันห้างละบ่
ไม่หยังห้าง
ว่องนี่แหละฮะ
วง
เออมาหาผู้ใดก็บ่เห็นไผมาสิได้ถามแน่
เดี๋ยวไอ้ห้างบ่ห้างเขาบ่ว่าหรอกเจ้าเป็นผู้ใหญ่แต่เดียวเนี่ย
อาจ จำข่อยบ่ได้ติโอ้ยเมื่อย
ไม่ ได้จืน ว้าย
ก็ข่อยนั่นล่ะจำมันไปดิ
ข่อยบ่ใหญ่วุฒิสนิ
นี่บอกพ่อใหญ่โอดออดแอด เป็นจังไดเท้าอยู่ดีสบาย
ก็บ่ได้ว่า ก็บ่ได้ว่าไปจังใดล่ะเจ้าเอ้ย้เจ้าไปจังใดมาจังใด
โอ ข่อยเมื่อย ข่อยไปนอนโรงพยาบาลอยู่เกือบพ่อปีกันจังว่า
เป็นไรเนาะโรงพยาบาลดีบ่
เฮ้ยมันสิดียังบ่เป็นที่สอดเนาะ
เจ้
ถ้าข่อยไปหาแม่ยายนกเนี่ยข่อยเมื่อย
เจ้าเมียบ่
เออ
เออแม่ก็บ่เบียงเดี๋ยวข่อยสิพาไป
ปีไหนกับป่วยปีไหนกับป่วยอีเจิ้นเนี่ย ปีนี้จะได้เข้าไปนอนโรงพยาบาลเฮ้ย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  เฮ้ย มันมาจากไหนล่ะ มันของแท้หรือของจริง เฮ้ย
เฮ้ย พ่อใหญ่ตานี่
มึงมาเกิด
โอ้ย เจ้าพากันไปใส่แล้ว
โอ้ย
คือหลายคนแท้
ดีมาดีมาดี
สวัสดีจ้า เป็นผู้ใดล่ะ
ไปจังไหนจังไหนสวงในเศร้าเราสำรวจจังมา
โอ้ยกับว่าท่านในช่วงปันไดล่ะคิดฮอดหมูคิดฮอดกว่า
มา กระเป๋า
เออเนี่ยอันน้องไหมน้องไหม
ผู้ใดแน่ล่ะ
เนี่ย
อันนี้สาวบัวตูม
อันนี้
โอ้ ตูม
เออ
เอาบ่ท่าน
อีนี่บ่บาดจักเกือ
อันนี้คือที่แม่นบัวเหี่ยวล่ะเนาะ
เตียงโสตายมาจากศรีสะเก
โอ้ที่บอกว่าเต้งนั่นน่ะโอ้
ษ จ้าใจเตียงนั่นล่ะ
ยได้ยินแต่ชื่อ
ขอมอบโต้เนี่ยเด้อ
จ้า บ่เป็นหยัง
อันนี้
ลูกชาย
ไฟ
เอาไฟเงี้ยยาย
เอา
เอาไฟเงี้ยยายไฟได้บ่
บ่ไฟก็มาโอ้ยป่วยแห้งตาบ่ดี
แต่จะมาคือมาเห็นหน้าเห็นตายายแท้
ไปนอนอยู่โรงพยายามพุ่น
บ้าน
พยาบาลเนาะ
นอนดีปะ
ว้ายนุ่มก็ยังเสียที่บ่มีแอร์
ว้า โอ้ มันรุ่นให้ไปน้ำเด้อเด้อยายจืนเด้อ
จังไปแล้วเป็นโรคจังไป
อันนี้
อันนี้ลูกสาว
อียิบ
โอ้ยวันดียิ้มป้าดก็พอมันยิ้มอยู่บ่เจ้าเนาะ
ดวงนี้แปะ
ไผกันมันก็หนาใหญ่แท้
ว้ายไม่ใช่ญี่ปุ่นสาวโยโกะติ
โอ้จ้าหวัดดีจ้าโยโกะ
อันนี้ ที่นี่บ่ใหญ่แต่หนา
นี่ยัง
ยังไงอีก
ใจมัน
โอ้ย
กันใจบ่ใหญ่บ่เดี๋ยวมาขี่สั่งง่าค่ะเก็บปูตูสวัสดิ์ค่ะ
จะไปไหนเนี่ย เจ็บพูด
ค่ะ
โอ้
ตู้สวัสดิ์พ่อ
ย ตูสว่างพ่อ ป้าจะเป็นผ้ากันอยู่ดีเพ่ง
ว้ายมาแตก
อันนี้
แล้วไผมาสูงยันเทิดนี่
เอาชื่อว่าอะไรสติ
จื้อผัวบ่ได้ติยะนี่
ผู้ใด เอาผัวไหนนอบาท
นั่น
เอา
ผัวหรือเมียอยู่
ผัวจะได้เมียจังไหนเนาะบัดนี้เนาะ
อีเอ็นสี
เอ็นสีเลยบ่
อีเอ็นสีมานี่เด็ก
ตลกจ๋าผู้ดีเอ็นสีผ้าเปิ้นขอคารวะเพคะห้องเฮา
ก็ดีใจน้ำเด้อ
เจ้ามาคือหมาหยุย
มาอยู่จังเกือบตายกันยังวะแม่นกอยู่บ่
อีเมีย
อยู่มาถ่ายอยู่
โอ้ยพาไปหานั่นเด้
ไป
ยาว
นี่
ย่างบ่ไหวคักๆนี่
โอ้ยอุ้มหมวกอุ้ม
บัวเอารถไปส่งเราเลย
ใช้รถ
มีรถส่วนตัว
มีรถมา
รถมาแน่นแม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รถเก๋งรถ
ใจเย็นๆใจเย็น
จะไปกินคนปล่อย
ๆมาแล้ว
ไม่เอา
ยังมานี่
มีอะไรน้ำนายัง
โอ้ย
รถกินอ่ะ
โอ้ยขันเป็นจังสีก็ให้ข่อยย่างเอาจ้า
โอ้ยว่าสั่นว่าสิ
ยายจืนขี่เถอะ
ให้เกียรติน้องนุ่งนะ
ย่างสมีมันกำเมื่อ
มันติดเสียแล้วมันติดเสียแล้วใจกูผมไปเอารถ
เดี๋ยวมาจะใส่มา รถเป็นจังไดเนี่ยนะรถไปว่าได้ขับเข้าโรงพยาบาลอีกรอบนึงลูก
เป็นหยังคือบ่หาแม่
คนนั้นยก
โอ้ยน้อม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 ใหญ่
ย่านเลือดข่อยออก
เดียด
โอ้ย
มันยังจะนี่คือแท้
เดียดไหน
คือแท้
คือหยัง
เฮ้ยคอยไปเอาครัวเขาตอกแตก
ว้
เอามาบานเอามาบานน้ำ
บ่บานเฮ็ดหยังกูท่าน
เราแม่นเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกับว่าหยังกับให้เกียรติได้ยืนนะ
เฟอร์
เออ
ไปอุดไปอุดไป
บังเอิญมึงสิบวชจูงวะ
ไปไปอีเมธามาได้รถขึ้น